ลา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 ก่อนที่เราจะถ่ายรายการอ่ะเราก็ต้องมีการเตรียม prop ให้สวยงามก่อนใช่ไหมครับคุณผู้ชมไม่งั้นคลิปมันก็จะไม่น่าดูดิฮะไอ้เหี้ยเขาควรที่จะเตรียม prop ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมากดถ่ายใช่ไหมแต่กูอะกดถ่ายก่อนแล้วค่อยมาเตรียม prop นะครับช่องเหี้ยอะไรครับเนี่ยเป็นมุมที่แบบว่าร้อนดีจังเลยอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่ 29 ครับคุณผู้ชม EP นี้ครับทุกคนเป็น EP ที่น้องๆหลายๆคนในทุกแพลตฟอร์มของบนโลกออนไลน์นะครับขอเข้ามากันเยอะมากๆครับนั่นก็คือพี่ถาจ๋าพี่ถาจ๋าสอนน้องสอนหนูสอนผมสอนกับผมสอนมอมสอนแรกไม่แค่อะไรก็ว่าไปนะคุณผู้ชมล้างลูกปืนหน่อยได้ไหมพี่ก็อยากจะบอกว่าได้ดิครับเดี๋ยวให้ดูลูกปืนก่อนว่ามันเก่าจริงไหมนะครับนี่ครับคุณผู้ชม เป็นไงเห็นไหมนี่ โอ้โหดำกึกเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำการล้างลูกปืนให้คุณผู้ชมดูกันนะครับว่าวิธีการล้างของมันนะเราจะต้องทำยังไงบ้างและอุปกรณ์ที่ใช้อะมันจะมีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่พวกรุ่นพี่เขาแนะนำผมเข้ามานะครับว่าให้ลองใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้แบบนี้ดูนะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมจะมาทำการแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราจะต้องมีในการล้างลูกปืนเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยแดดร้อนไป โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าสู่กระบวนการวิธีการล้างลูกปืนเลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องทำการใช้ไอ้เข็มหมุดแหลมๆอะไรเงี้ยครับมางัดฝาลูกปืนออกก่อนฝาลูกปืนคืออะไรมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆอย่างเลดโบนมันก็จะเป็นกรอบแดงๆนะฮะงัดมันออกมาเพื่อที่เวลาเราล้างเนี่ยมันจะได้คลีนยันข้างในนะครับผม ทำไมงานยากจังโอเคครับคุณผู้ชมนี่งานออกมาแล้วเห็นไหมข้างในนะมันจะเป็นเม็ดอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมอันนี้คือฝาครับคุณผู้ชมและนี่คือเม็ดข้างในงานออกมาทั้งหมด8ชิ้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับบางยี่ห้ออาจจะมีทั้งฝาหน้าฝาหลังเลยนะครับคุณผู้ชมเราต้องเปิดให้หมดนะครับอย่างเลดโบนะมันมีฝาแค่ด้านเดียวนะครับมันก็ใช้เวลาไวกว่าคนที่มี2ฝาหน่อยนะครับผมงัดครับงัดฝาวนไป นี่ครับเราก็ทำการงัดออกมาทั้งหมด8ฝามันเทียบเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมมันจะมีรูปร่างหน้าตาอุ๊ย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 นี่ครับมันจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ครับสังเกตได้ว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆเลยเว้ยและดูความดำข้างในมันสิครับโดยเฉพาะตัวนี้เห็นปะมันดำกึกมากเว้ยมันเลยทำให้ลูกปืนเราอ่ะมันไม่ซิ่งนะครับผมเพราะมันมีฝุ่นหนักขนาดนี้ใครจะไปซิ่งไหววะเป็นกูเป็นลูกปืนกูก็บอกว่าฆ่าตัวตายดีกว่านะครับซื้อใหม่เถอะเมื่อเราทำการงัดลูกปืนเสร็จแบบนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาทำการล้างเลยครับโดยที่เราจะใช้วิสเบลล่าคลีนเนอร์นะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยครับเราจะทำการฉีดเข้าไปข้างในเพื่อให้มันเป็นน้ำเลยนะครับคุณผู้ชม อาดเข้าไปอุ้ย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 โดนมือโดนมือดิโดนมือดิ โอ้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  โอเคครับคุณผู้ชมเราอัดจนมาเป็นน้ำงี้แล้วครับเราก็ทำการเอาลูกปืนใส่เข้าไปเลย จริงๆอ่ะควรที่จะมีอย่างหนึ่งนั่นก็คือถุงมือนะครับเพราะว่าสารพวกนี้มันค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะครับคุณผู้ชมอย่าให้มันกระเด็นเข้าตาเข้าจมูกเข้าปากเป็นอันขาดพอเราใส่อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ทำการเขย่าครับคุณผู้ชม โดนมือกูโดนมือกู เขย่าเพื่อให้มันทำความสะอาดไปในตัวนะครับเราไม่ต้องมาใช้แปรงขัดอะไรขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับเราแค่เขย่ามันก็สะอาดแล้วนะครับมันก็จะเป็นคราบดำๆไหลออกมาอย่างนี้น้ำแม่งจะเป็นแบบว่ามีเศษฝุ่นเศษอะไรติดออกมาเต็มเลยนะครับแล้วเราก็หยิบลูกปืนออก เราก็เอาน้ำแรกทิ้งไปนะครับล้างสักประมาณ3น้ำก็ได้ครับคุณผู้ชมฉีดเหมือนเดิมเลยครับ นี่นะครับ นี่หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับเจ้าฝาพวกนี้ตามหลักเราควรที่จะเอาไปล้างน้ำเปล่านิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผมเราไม่ควรที่จะล้างผ่านตัวนี้นะเพราะว่าฝาพวกนี้ส่วนมากมันจะเป็นยางเว้ยถ้ามันโดนสารพวกนี้ไปอ่ะมันก็อาจจะทำให้ฝามันเสื่อมประสิทธิภาพได้นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการใช้เจ้าสารหล่อลื่นครับผมมันชื่อว่าอ่านเอาเองนะผมอ่านไม่ออกมาทำการเคลือบลูกปืนต่อนะครับโดยการที่เราอ่ะใช้เพียงแค่หยด2หยดพอเราอย่าเอาไปฉีดอัดนะครับถ้าเราไปฉีดอัดเนี่ยมันจะทำให้ลูกปืนมันหนืดและเหนียวไปเลยเว้ยวิธีการของผมเนี่ยผมจะเอาสารเนี้ยมาฉีดอัดใส่ฝาครับเพื่อให้มันเป็นน้ำข้างใน หลังจากนั้นอ่ะเราก็ใช้ไอ้ตัวที่ฉีดตรงนี้มาบีบอย่างนี้แล้วเราก็ไปปล่อยใส่ทีละหยด2หยดพอนะครับผม นี่ หยดเข้าไปหยดเข้าไปให้มันทั่วครับผมประมาณนี้ครับแล้วเราก็มาฟรีเลย ปั่นปั่นปั่น มันจะเงียบขึ้นนะครับแล้วมันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพดูแลรักษาสภาพมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะยืดอายุการใช้งานให้มันให้มันใช้งานได้นานขึ้นไม่เป็นสนิมง่ายนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราต้องมาปิดฝาด้วยลืมเลยถามว่าทำไมต้องปิดฝาไม่ปิดไม่ได้เหรอไม่ปิดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ปิดอะมันอาจจะทำให้ลูกปืนมันแตกง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าเศษฝุ่นเศษดินมันจะเข้าหาเจ้าลูกปืนได้โดยตรงนะครับเราปิดฝาเพื่อ save ไว้ดีกว่านะครับผมกันไว้ดีกว่าแก้นะฮะกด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 อัดเข้าไปนะครับ เรียบร้อยลองปั่นดูด้วยเช็คไว้นะฮะถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำงี้ให้ครบทั้ง8อันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมลูกปืนเราก็เป็นอันล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่แหละครับผมก็เป็นวิธีการล้างลูกปืนที่ผมอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนทุกคนดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนหลายๆคนนะครับผมโอเคและถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับช่องยานร้อนสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา5 โมงเย็นนะครับก็รอติดตามกันได้นะกลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด TJS ก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะจ๊ะแล้วขอฝากร้านนิดหนึ่งนะครับร้านสเก็ตบอร์ดดีๆร้าน S Project นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่บอกว่ามาในช่องถาจอห์นสันเนี่ยก็จะมีราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับไว้คลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำการสอนอะไรหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์อะไรมาเล่นอะไรเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆก็รอติดตามมาได้นะจ๊ะแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย อ้าว แปะพีทอะดิ